ลามันสิเกิดขึ้นเองเด้เนาะ แม่นคักแฮง เขาก็ลงทุน โอ้ เป็นเงินพันเด้อ ซื้อพันธุ์ปลา ซื้อปลาน้อยมาเนาะ ขี้ร้าย ขี้ร้ายโพด คน ลักกันมันแหม จั่งใดยังมีคิดคำว่าลักเอาของผู้อื่น แต่เขาให้ซื่อๆ ก็ยังสิบ่กินอยู่ จับได้ เอาหัวกดน้ำเลยเนาะ แม่น แม่น <laughs> แม่นอยู่ แม่นอยู่ หนูกินแก้เครียดพอค่ะ ต้องตื่นแต่ตี 5 นู่นพี่ทูลจ๋า ถ้ามีอีกเดี๋ยวออกข้างนอกพอดีค่ะ อ๋อ เดี๋ยวมันบ่พอเนาะ เว้าถึงก็เป็นตาเครียด แล้วก็จ้องคักเนาะ จ้องมื้อเขาบ่อยู่เนาะ น้องวิทย์เนาะ อุ้ย อ้ายเห็นแล้วอ้ายก็สูน สูนแทน เอาก็เอาหลอนเกลี้ยงเอาอุบาทว์ <laughs> เอาคือยังเฮ็ดใส่กันนี่ หมู เอ้า ไปดีกว่า เซ็งพี่พิทูล สิเซ็งเรื่องหยังบัดนี้ ก็อุตส่าห์อวยพรให้ได้แล้วเด้นี่ อย่าให้ได้หัวเราะเด้อ รู้ตัวจะเอาตอนใด คือจ้องอยู่ แม่น แม่นน้องวิทย์ แม่น จ้อง จ้อง มันจ้อง ก็รู้ว่าหมอนั่นไปธุระ เอาซ้ำมันแหม เอาแบบสบายใจเด้ เอาหมดสะ เอาหมด เอา เฮ้ย เอาหมดเอาหลอด จักสิว่าจั่งใด เอาหมดเอาหลอด เขาเอิ้นเอาหมดเอาหลอด ขนาดว่านี่ยังไปก็เงียบกิ๊บแหม เอาหมดเอาหลอดอีหลีแหม โอ้ย ตาย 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 มันบ่ย้านคนเขาไป บ่ย้านคนเห็นเลยเนาะ นี่ไงคุณลำพึง พี่เจน พี่เจน เนี่ยคุณลำพึง เอาหลอนคักแม่น เอาหลอนจนบ่เหลือ <laughs> โอ้ย เป็นข่อยก็บ่ยอมเลยนั่นน่ะ แจ้งมาเค้นทีละคนหมดแล้ว แจ้งผู้ใหญ่บ้านหมดแล้ว เห็นแล้วก็เซ็งเนาะ คุณลำพึงเนาะ ผ่านไป 29 ว้าว อ้าว หมูไปจริงด้วย หมูอ้วนไปจริงด้วย หมูอ้วน คุณลำพึง คุณลำพึง เห็นครูน้ำตาลไหม เขาบ่นว่าเขาท้อ เขาท้อ พอบ่นไปบ่นมา พอออกคลิปอะไรมาก็ปังแล้ว เห็นไหม มันต้องบ่นหรือเปล่า จีจ้า จีจ้า เอ๊ะ น้องวิบ น้องวิบ น้องวิบไลฟ์จักโมง มาแล้วค่ะ ได้จักขวดเหรอ แล่นไวปานนี้หมูน้อย อย่าไปเด้อ น้องวิบ น้องวิบไลฟ์จักโมง ช่วงใด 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 ทันได้รู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่พอบอกเด้อ หมูน้อยเด้อ บ่พอบอกเด้อ ลืมกดพะนะ ฉันกลับมากดให้แก <laughs> บ่ค่อยขึ้นไลฟ์ ขึ้นทีเดียวคุ้ม อ๋อ มีแต่ไฮไลท์เนาะ ปล่อยลงแต่ละบาท แต่ละบาท ขวดเดียวยังหมดค่ะ อ๋อ ถ้าหมดก็มาเอา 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 อัดไฮไลท์ลง อ๋อ กดจักเทื่อก็ได้แม่นบ่ น้องวิบ ไฮไลท์เฮากดจักเทื่อก็ได้แม่นบ่ โอ้